วันนี้นินิว แฟมิลี่ก็ได้กลับมาเยี่ยม ที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นานๆครั้งนินิวจะได้กลับมาบ้านครั้งหนึ่งนะครับ มาดูได้ว่าคุณตาคุณยายเขา จะทำอะไรไว้บ้าง มาชมกันเลยนะครับ บรรยากาศก็สวยมากเลย ยามเย็นๆบ้านเรา แต่มาวันนี้ก็รู้สึกว่าที่นาของเราจะแล้งไปเยอะนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าพริกนะครับที่เพาะไว้ เดี๋ยวให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เราก็จะทำการปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่เราไถไว้ แล้วก็ถมดินใหม่ไว้ ในพื้นที่ตรงนี้เราจะเป็นปลูก พริกจินดาทั้งหมดนะครับ เราก็จะเข้าไปเดินชมในสวนกันต่อ อันนี้ก็สระน้ำที่เราได้ ขุดสระไว้เมื่อยามตอนหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็รู้สึกว่าพร่องลงไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูแล้ง ฤดูแล้งปีนี้รู้สึกว่าแล้งนานมากเลย น้ำพร่องไปเยอะมากเลยตอนนี้ ต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ก็ รู้สึกว่ามันก็จะแห้งๆไปสักนิดนึง อ่ะเราจะเดินชมกันต่อ พอนานๆครั้งเรามาทีหนึ่ง เราก็จะมา ดูกันครั้งหนึ่งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อุ้ยดูต้นตะไคร้ของเรา นี่กอตะไคร้ เราปลูกปลูกจนลืม ปลูกจนทิ้งเลย ดูที่แห้งเหี่ยวมาเลย แห้งเลย ตอนนี้กอตะไคร้ของเรา เพราะเราปลูกไว้ไม่ได้ขาย เวลาอยากจะใช้ก็มาเก็บเอา ใช้ไม่ทันก็คงจะแห้งแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเวลาหน้าฝนก็คงจะฟื้นขึ้นมาอีกครับ แล้วถัดจากสระน้ำตรงนี้ไป ตรงนี้ก็เป็นที่นานะครับ โน่นไปจนสุด สุดตรงนู้นเลยนะครับ โน่นตรงนู้นครับ โน่น รวมๆที่นาของนินิวก็ประมาณ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไถเลย เพราะว่าฝนมันเพิ่งลงไว้เมื่อคืนนี้ ดินมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยตากไว้สักครึ่งเดือนก็เดี๋ยวก็จะมาทำการไถกันนะครับ เห็นไหมที่นาก็ยังเป็นที่พื้นราบอยู่ เราก็ยังไม่ได้ไถกันเลยกลับบ้านมาแต่ละครั้ง นินิว แฟมิลี่ ก็จะมาดูที่นาผืนนี้แหละครับ มันทำความเพลิดเพลินใจ สายลมเย็นๆ บรรยากาศยามเย็น เป็นบรรยากาศที่งดงามมาก เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากมากนะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าสดใสเอามากๆเลยชมบรรยากาศโดยทั่วๆเลยนะครับคลิปนี้น้องนินิวก็ได้พามาชมเท่านี้ละครับ เราก็จะลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพสวยๆเหล่านี้นะครับ ช่วยซับสไครบ์ให้กับนินิว แฟมิลี่ด้วยครับ กดติดตามนินิว แฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะลาท่านด้วยภาพสวยๆยามเย็นครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ